สวัสดีครับ แฟนคลับหญิงชายทุกท่าน ครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเทศกาล ยังเขาเอิ้นว่าหยังวะ เทศกาลมานอนนาบ่ น่ารักที่สุดเลยผู้ใดจัดงานนี่ แต่ว่าเขามอบหน้าที่ผมหาเครื่องปั่นไฟให้ครับผมก็เลย มาเบิ่งงานว่า สิใส่เครื่องปั่นไฟจากเครื่อง นี่ครับอันนี้มุมนี้สิเป็น อุบลสายัณต์ซาวด์ ภาพยนตร์ ผมอยู่ทั้งรถอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่ทันได้ลงจากรถ อุบลสายัณต์ซาวด์ภาพยนตร์ มือแรงมือแรงสิไปอยู่ครับมาเด้อชายาเด้อ บัตรละสามร้อยบาทแต่ผมมีบัตรฟรีแต่ผมเสียไปไปน้อมานำ บ่ทันมีคนมานำบ่ทันมีคนมานำ อุบลสายัณต์ซาวด์ภาพยนตร์ครับ นี่สวัสดีครับผมอาจารย์หมูคน รูปรอเมียหลาย <laughs> เราว่าเราบ่ทันมีเมียครับบ่ทันมีพ่อสิบคนอยู่ มีแต่คนแล้วก็ แบ่งให้แหน่คนไหวหน่วยมินิหกบ่มีคนพอคน พ่ออยู่บ่คนเกินอยู่บ่คน
พอดีครับ
พ่ออยู่บ่ คนไหวพ่อบ่ พ่อทุกคนอยู่ตัว พ่อหมายถึงเต็มบาทบ่นะ <laughs> โอ้ย
ผมผมนำบ่ทันเลย
พ่ออยู่เป็นบ่ครับ พ่ออยู่ คนน่ะพ่อบ่ อุบลสายัณต์ซาวด์ภาพยนตร์ครับนี่ มาให้คนสองคนเนี่ย หน่วยสิบกับหน่วยมินิหกออกงานมือทั้งสองหน่วยเลย บัดนี้มันดึงคนไว้ไปมาอยู่เนี่ย ครับซุ่มเพิ่นงามเวทีมีอยู่สามจุดนะครับ อันนี้แบบ สไตล์คลาสสิกทั้งนั้นเลยครับ ผมก็คือเหมือนแต่เนาะอ่านบ่เห็นไผทักยังมาเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเสียงเสียงขึ้นก่อน ใส่เนาะเสียง อ่าผมพอเสียอ่านเห็นเจนซี่เจนซี่บ่เนี่ยอุ้ยใส่ยับไปเลยมา ศิลปินมากมายครับ อันนี้เป็นเวทีแบบ เขาห้ามสูบยาแต่ผมผมกำลังสูบยาผมขอไปไกลบ่ได้ กองเฟื่องครับเป็นเวทีวงกลมครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตมาจากร้อยเอ็ด ซุ่มอาหารเพื่อนนี่ยังบ่ทันมีคนมาขายน้ำนะครับ เพื่อนให้ผมหาคนมาขายน้ำพวกกับแก้มก็บ่ทันมีครับ ไผสิเขามาขายก็คือจัง <coughs> สวัสดีครับ ออยลี่แดนกำลังรับชมอยู่ <coughs> มานอนอันมานอนหน้าอำเภอพิบูลนะครับริมเขื่อนสิรินธร ไฟแสงสีกระลายอุ้ยสุ่มเพิ่นแต่ละสุ่มน่าดู เดี๋ยวผมดับเครื่องรถผมก่อน เครื่องเสียงสีเสียงกันคักเด้อมื้อแรงเนี่ย มึงน่ะพูดกระตึมผู้นี้กระตึม หนังเฮาอย่าให้น้อยหนาเขาได้ เอาจนเครื่องปั้นนอกรถนะ ฮะ <laughs> เต้นนอนก็มีครับ มีเต้นให้นอนพร้อม สาวโสดพอนะมึงนี่ละมองนี่ละ หมู่บ้านสาวโสด อ่าปิงอยู่ริมเขื่อนเด้อเดี๋ยวไอ้ปักหมุดให้กันสิมา หมู่บ้านสาวโสดมานอนหน้าเทศกาลมานอนหน้าครับเมื่อแรงโอ้ยไผโสดมานี่ รับรอง เศร้าโสดครับ คำว่าโสดจะหายไป อันนี้เวทีมาอีกเออนี่สังสีตัวเนี่ย เอาหมู่บ้านกระเทยบัดกระมี่บัดที่เนี่ยเอา หมู่บ้านกระเทยมา ปิงจองต้นนี้บ่ไอ้จองอันมองนี้บ่ปิง นี่ละพลจันเทพ ตายอีซี่สมัยห้อยหมู่บ้านแม่ม่านอยู่ไสวะ ตายเอ้ยตายหมู่บ้านแม่ม่านบ่มีเขาบ่ให้มาเด้อพวกแม่ม่านพวกทองไข่นั่น อันนี้เวทีคอนเสิร์ตมาแต่ร้อยเอ็ดครับ โอ้เป็นตาตับแตกของเพิ่นเว้ย เบิ่งเต้นสุ่มมีแต่สุ่มอันนี้ กับข้าวกับน้ำแต่ว่าสุ่มกับแกมบ่ทันมี เวทีสามเวทีนะครับ ผมอ่านบ่เห็นนะครับไปจักไผคอมเมนต์หยังมาเนี่ย จักไผยังคอมเมนต์หยังมาเนี่ยผมอ่านบ่เห็นเพราะว่าผมตาบ่ดี จองหลังหนึ่งเด้อ ปิงจองหลังหนึ่งเอาพยายามอ่านให้มันเห็น มันถือแสงแดดปิงอ้ายบ่ค่อยเห็นปานไหนเด้ออ่านความอ่านนั่นคอมเมนต์บ่ออก พาชมเที่ยวงาน เทศกาลมานอนนา นี่บ่อหน้าริมเขื่อนครับบรรยากาศดีดี เมื่อแรงล่มจากเขื่อนสิรินธร เมื่อแรงล่มจากเขื่อนสิรินธรเสื้อว่าหนาวนี่เนาะโอ้สถานที่กว้างแค่ครับ แพก็มีครับแพ พุ่นแพจอดอยู่พุ่น ไปสิแพไปสินอนแพ มีเตาย่างครับอันนี้อุ้ยเก้าอี้เพิ่นคือยัง เฮ็ดหน้าฮักแท้ เก้าอี้นี่เป็นกองเฟือง เก้าอี้นี่เป็นกองเฟืองครับนี่แล้วลองนั่งมึงกัน มองตั้งเบียร์ก็เป็นเฟืองอุ้ยเฮ็ดดีเว้ยเตาปิ้งเตาย่างมีเพียบ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเวทีอันนี้มันเวทีเอียงเนี่ยเครื่องเสียงเอียงเนี่ย อันนี้เครื่องเสียงเพิ่นมาแต่เมืองลอยเกินมาตรฐานแห้งตับแตก สวัสดีครับเครื่องปั่นกำลังเดินทางมาครับเดี๋ยวให้สอดแจ้งมาปั่นให้ปั่นให้เครื่องนี้มันพอบ่ล่ะ สวัสดีครับ ของเจ้าใส่เครื่องปั่นไหน แต่ของเพิ่นนี่ก็ เอามันพออยู่บ่ คือบอกมาอีกเครื่องหนึ่งวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผู้จัดงานก่อนว่าต้องเอาเครื่องปั่นมาเพิ่มแต่ว่าของเจ้าก็
บ่พอเด้อ่ะไฟบ่พอเด้
ฮะ ครับครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมคุยกับเขาว่าให้เอาเครื่องปั่นมาเพิ่ม
ไฟบ่พอเด้บัด
พออยู่พออยู่ของเจ้าใส่ใส่เครื่องหนึ่งโดยเฉพาะเลยเด้ ครับ
บ่หันต้องพูดพ่วงไปน้ำมันก็อยู่บ่พอนี่
บ่บ่ว่าให้พ่วงครับผม
บ่ครับ
พอของเจ้ามันเครื่องไงเติบอยู่ตัวนึงก็เครื่องหนึ่ง
แต่ว่าไฟยังเป็นไฟหยัง
หนังกับเครื่องหนึ่งหนังนี่กับไฟกับกับไฟแม่ค้านี่ใส่น้ำกัน
ครับผม
แต่ว่าของเครื่องที่มีผลนี่จะเอาเครื่องยัง ต้อม เพิ่นว่าให้เจ้าใส่ไฟใส่
มันมาใส่น้ำกันกับเครื่องนี่
มันมาสิได้เนาะอีพ่อข่อยเอ้ย
มันคือว่าได้ตอนนั้นเปิดเพลงคือกันเปิดเพลงคือ
เปิดเพลงกันซื้อบ่มีศิลปินขึ้นบ่
บ่มีบ่มีเป็นดีเจ
โอ้ได้ได้ได้ครับ
ธรรมดาบ่มีหยัง
บ่มีเครื่องดนตรีบ่ครับ
แม่เครื่องดนตรีบ่มีผมถามพี่บอมแล้ว
โอ้
แล้วผมใส่ครับตัวนั้น
หกสิบเคเลยเอามาหกสิบเคเลยให้เจ้าเลย
ผมผมก็เปิดแค่แค่บ่ได้แห้งดอกบ่ได้กวนกัน
เออเอาใส่เอาหกสิบเคของสอดแจกได้มาเนี่ย
โอ้เอาตัวนั้นมาปั่นยังไง
ตัวนั้นปั้นให้หนังกับไฟเบค่าพวกยังเนี่ยนะ
โอ้สอดแจ้งว่าปั่นนี่มันบ่นี่
แม่นแม่น อันนี้เครื่องเสียงที่มีผลเศร้าครับ
โอ้ปะทะไรโป้งคักมื้อนี้
โอ้ยเปิดเสียงกันครับ
อายเพิ่นเด้อายเพิ่นเด้
ครับ สิภาพส้มบรรยากาศในงานครับกว้างขวางเหลือเกินครับเนื้อที่พันไรห้องน้ำก็เยอะแยะครับอยากนั่งขี่นั่งเงี้ยวหมองเล็กก็เลยแต่ รับตาไว้เยอะ รับรองไม่เคยเห็นครับ อุ้ยบรรยากาศดีครับขนาดน้ำเว้นก็ยังร่ม ร่มเย็นดี แพร่ครับแพร่ก็มี พายอยากลงแพร่ ขี่ขาดยางเอาซุ่มไปเอา นี่ครับแพเราก็มีนะครับ อ่า เต็นนอนอยู่ข้างริมเขื่อนโอ้ยลม ไผบ่ทันมีครูมาหาเอาหนากันเลยเด้อครับผมก็สวดด้วยกันแต่ว่าผมบ่หาครูดอก ปุ่น ถามว่ามีศิลปินบ่ ถามว่ามีศิลปินบ่นี่ครับเวทีตัวนี้เป็นเวทีเป็นวงกลมครับไม่ใช่เวทีเป็นเอเป็นเสาเสาทัดสี่เสา อันนี้เครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์ ครับเครื่องเสียงการวางระบบเอ่อเสียงนี่เขาสิวางเป็นวงกลมครับ บ่เขาเขาบ่ได้เขาบ่ได้วางเป็นขาเด้นั่งอยู่มุมไหนได้ยินหมด สวัสดีครับผม อันนี้ไฟแสงสีบ่เนี่ย
ไฟกับเวที
โอ้
ลงไปที่ที่วงกลม
เวทีวงกลมพุ่นบ่ครับ
ครับก็ลงไปที่
ซุ่มอาหารนี่หลายขนมขนมนมเนยแม่ค้าไผอยากขายเด้อ มา ครับเดี๋ยวสิพามาชมอยู่ไอ้อันนี้มอง มองเขาเอิ้นเวทีวงกลม การวางระบบเสียง มื้อนี้อุบลแสนเศร้าหน่วยเดียววะ ผมก็อยู่แสนเศร้าแต่มันหลายโพดเว้ยแสนเศร้าจัก หน่วยใดเป็นหน่วยใดผมก็มู่จักเลย ใครเป็น เอฟ ซี อุบลแสนซาวให้ตอบซิว่ารถคันนี้ของหน่วยไหน นี่ครับถ้ามาศิลปินมีบอมีแท้ครับอยู่อยู่เวทีตัวนี้ครับ เบิ้งเก้าอี้เพิ่นเนอะ เก้าอี้เพิ่นเป็นกองเฟืองนั่งกินสบายสบายครับ เป็นเป็นมัดเฟืองก่อนแล้วงานนี่ผมมาสิขอเพิ่นอยู่เฟืองนี่ โอ้นี่เครื่องปั่นไฟไอ้ตอก ห่วยหน่วย หน่วยไหนเนี่ย
ครับ
หน่วยไหนเนี่ย
หน่วยหาครับ
หน่วยหา บอกหน่อยบ่ หน่วยหา ลูกพี่เพิ่นว่าว่างงานครับหน่วยหา จานตาลปากตอแหล นี่ครับ เก้าอี้เพิ่น
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อกันแม่จะละฉันให้มีคู่สอนกลางว่า พ่อหายซาแรกมาได้ที่สู่คืนนอนตื่นมาละที่ตื่นซ้ำเศร้า คนงามเอ้ยบ่มีสาปันไปละเปลี่ยนไปยอมปิดเรือแต่มาส่งละไม้มันจะไปนอนสู้มันแทนของความดับไฟหาแต่ปลาลาบ่สนใจ เมื่อคืนเรียกว่าบางทีพวกเราจะเห็นสามีว่าไปนี่เนื้อร้องเรือสิบละมีแบบนี้ดี ยังไงมีหัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปสุดกินของอร่อยอร่อยโปรดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย นะแม่เนื้อ ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอครั้งแม่นจังละทั้งมีคู่สอนงามอะไรเป็นก็หายตาแรกอะไรที่เห็นสุขเกิดเนาะตื่นมาได้ตื่นทำเอา คนงามเอ้ย เอามีแฟนบัดเป็นระเบียดไปดอก แต่ประสงค์ละไม้มันเจ้ายอดสู้แต่ว่าละพ่อบอกไม่หาแต่มาละบ่สนใจอายแน่ คนงามเลยในยังไม่ผัวยกมือขึ้นทีที่มองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ร้องเรือที่กระบี่แบบดีดี
ตับสิแตกครับ
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปสเม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยบ่อยในไม่เรียกร้อง
ไม่อยากอยู่ใกล้เครื่องเสียง
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ร้องเรือที่กระบี่แบบดี
เรียนเชิญพี่น้องนะครับเด้อบัตรละสามร้อยบาท
ยังไม่มีผัวยก
โอ้ยสุ่มงานนี่เฮ็ดดีคักเว้ย
กินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีไว้บ่อยแต่ไม่เลือกรอย
ห้ามสูบยานะครับคนที่สูบยา อดเอามางานเนี่ย เพราะว่าเฟื่องมันหลายครับยานไฟไหม้ ครับนี่เครื่องปั่นเขาก็มา standby แล้วสองเครื่อง ถ้าแต่เครื่องปั่นของจานอีกนะครับสอดแจ้งโซเฟอร์แผนกโซเฟอร์ฝ่ามา เมื่อยไปอยู่ไกลเครื่องเสียงบ่ได้ มีบัตรฟรีอยู่ป่ะวี แต่มีอยู่บัตรเดียวเขาให้ผมอยู่บัตรเดียว ผู้ใด บรรยากาศดีเดี๋ยวกลับขึ้นมาอันไอ อันนี้ก่อน จานทวน เจหมูสวัสดีครับ เสียแขกสวัสดีครับทวีชัยเสียงสนิทสวัสดีครับผมทุกๆคนจานจอย เครื่องเสียงจานตาลครับ เวทีวงกลมนี่คือเครื่องเสียงจานตาลผู้เพิ่นว่างงานตลอด มีแต่ว่างก็ว่างไปจอแต่น้ำงานเครื่องเสียงเล่าเศร้ารับแล้วเสียผมรับแทน ซุ่มน้อยๆเนี่ยซุ่มมัดอันเฟื่องมัดก้อนหนึงนี่ไผน้อเอาไว้สำหรับหยังเนี่ย เสไผมานั่งเนี่ย เมื่อยได้ยางสำนีก็ได้ มาเบิ่งหนังต่อกันหรอกผมมองเพิ่นบ่ทันมีใส่เสียง โอ้สังกะสีจักเจ้าเนี่ยมาต่อกันเนี่ย ก็ว่าเสียเงินหลายแสนเติบตัวเหมือแรงเนี่ย สิพายางรอต่อกะ เมื่อย คันสิขี่รถเลาะ มันก็ซ้ำบ่ว่า เนื้อที่หลายร้อยไร่ครับผม จุคนในหลายครับพายากมากกับมาเมื่อแรง เจ้ามาขับรถบ่
แมน
ผมก็ยังขาดคนครับอัน
ผมก็จะไม่ลงแง่ที่เรา
บ่ มืออื่นเนี่ยผมบ่มีคนเนี่ยผมจึงเรียนไปหาคนบ่อีกเนี่ย เออ มือมีงานบ่ บ่มีไปซอยได้ไหมหยัง ฮะ อีหลีบ่
อยู่ไหนครับงานอยู่ไหน
งานอยู่คำขึ้นแก้วไปหน่วยมินิก็ได้
เขาไปฮับโกดังวะครับ
ใช่ไปฮับบ่
บ่มีรถออกมาดิครับ
เออไปฮับก็ไปฮับ
นักนักอ่าน คนว่าคิดที่ภาษาเลย
เมื่อยแล้วครับเนื่องจากสถานที่มันกว้างผมยางบ่ไหว ผ้าซบในแค่นี้แหละผมแห้งหน่อยครับคนนุ่มหน่อย ไฟบ่แรงฮะ <laughs> บ่บอกต่อหรอก ขออนุญาต จบไลฟ์สด เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ